เราเช็คเอาท์ออกจากบ้านรักไทยนะคะ ประมาณสัก 9 โมงครึ่งค่ะ แล้วก็จะขับรถไปปางอุ๋งกันนะคะ บ้านรักไทยกับปางอุ๋งอยู่ห่างกันประมาณ 13 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าทางค่อนข้างแคบนะคะ แล้วก็ชันด้วย จะชันตรงผ่านหมู่บ้านไปแล้วที่ก่อนจะถึงปางอุ๋งอ่ะ อันนั้น ไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะ เพราะว่าแบบซ้ายผาขวาเหวเลยทุกคน ขับรถกันระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบหักศอกแล้วก็หักศอกขึ้นไปอีกนะคะ ตอนแรกคิดว่าบ้านรักไทยโหดแล้วขึ้นปางอุ๋งก็โหดไม่แพ้กันทุกคน ยังไงก็เตรียมรถเตรียม ยาดมยาลม <laughs> แก้เมารถ แต่จริงๆระยะทางมันสั้นๆทุกคนมันไม่เมารถหรอกค่ะ มันก็แค่นิดเดียวแต่ว่าด้วยทางที่มันแคบเนาะ เวลาแบบผ่านจุดโค้งเขาอะก็บีบแตรให้กันสักนิดนึงนะคะ เป็นสัญญาณว่ามีรถมาเนาะ สักพักหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะ ก็แวะไปถ่ายรูปแค่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะกลับไปปายนะคะ ก็คือใช้เส้นทางเดิมคือวิ่งลงไปเส้น 1095 เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคืนนี้เราจะไปนอนที่ปายกันทุกคน จะแวะเที่ยวถ้ำปลาก่อนนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะไปถึงแม่ฮ่องสอนเลยนะคะ ตามแพลนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนแพลนกระทันหันคืนนั้นเลย เพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วอะค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอะการมาแม่ฮ่องสอนบ้านรักไทย แล้วก็ปางอุ๋งเนี่ย ส่วนตัวคิดว่ามาสัก3คืนน่ะกำลังดีทุกคนไม่เหนื่อยมากนะคะ ถ้ามาแบบเราแค่2คืนแล้วจริงๆเช้าวันนี้เราจะออกไปแม่ฮ่องสอนไปถึงตัวเมืองอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมานอนที่ปายแล้วรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นทางโค้งเขาอะไรอย่างงี้ด้วยเนอะระยะทางแบบมันเหนื่อยเนาะขับรถกันเองแล้วมันก็เหนื่อยเหนื่อยสะสม ปางอุ๋งก็สวยเรามาถึงตอนเช้า จากปางอุ๋งก็ไม่ไกลนะคะ มาถึงอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อนะคะ ก็ <laughs> วิดีโอมีปัญหาอีกแล้วทุกคน ดันไปกด slow motion เหมือนเดิมเด๊ะๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะปกติตอนถึงปายแล้วค่ะ จะบอกว่าปลาที่นี่นะคะ ประหลาดมาก ชอบกินผักทุกคน ตอนแรกเราก็คิดว่า เฮ้ย มันจะจริงเหรอ แต่คุณป้าที่ขาย อาหารปลาอยู่ข้างหน้าบอกว่า เออ ปลาเขาชอบกินผักนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เอ้ย ลองเอาแบบอาหารปลามาสักกระป๋อง 2กระป๋องนะคะ ปรากฏว่าปลาชอบกินผักจริงๆจ้า อาหารปลานี่คือเมินเลยนะคะ ด้านในก็เดินเข้าไปได้พอเหนื่อยอยู่เหมือนกันค่ะ กว่าจะถึงตรงที่มีปลาอยู่เยอะๆนะคะ อันเนี้ยเป็นเนี่ยค่ะ จะโชว์จะบอกว่า ปลาเขาแบบไม่กินอาหารปลาจริงๆนะคะ เขากินแต่พวกผักอะไรอย่างเงี้ย แปลกดีเนาะ นี่ไงพอโยนอาหารปลาไปนะคะ ไม่มีแบบจะสนใจเลยทุกคน แต่ว่าพอโยนผักลงไปเท่านั้นแหละ คือแบบแย่งกันกินแบบจุ๊บจับจุ๊บจับเลยนะคะ ของอร่อยของโปรดของเขานะคะ นี่จุดให้อาหารปลาก็จะมีหลายจุดค่ะ แต่จุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คืออยู่ด้านในที่เป็นเหมือนแบบเป็นโพรงถ้ำแล้วก็มีปลาว่ายน้ำทวนกระแสอยู่ตรงจุดเนี้ยค่ะ จะเป็นไฮไลท์เนอะ
เล็กๆให้ปลาลึกๆแต่สิลูก
ตรงเนี้ยด้านในอะค่ะ
เอาน้อยๆเอาทิ้ง ปลาเขาชอบกินมะละกอกินผักมันมีวิตามินและเกลือแร่
หย่อนเร็วๆหน่อย แวะซื้อกาแฟนะคะที่ปั๊มน้ำมันนะคะที่เดียวเลยในอำเภอปางมะผ้านะคะ จะเป็นปั๊ม PT เนอะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าด้านหลังของร้านนี้ค่ะ ปั๊มกาแฟเนี่ยนะคะในร้านเนี้ยด้านหลังเขาเป็นน้ำตกทุกคนแบบ ถ้าเกิดมานั่งพักรถชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะสบายตาดีทุกคนกาแฟก็ไม่แพงด้วยค่ะราคาโอเคเลย40เอง แวะจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะคะ แวะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อส้มนะทุกคน สวยมาก อ้าวแดดมาเฉยเลย ระวังรถ
เมื่อกี้ตอนเราไปทับป่าเขาไปดอยกิ่วช่อง เขาได้เปิด
สตรอเบอรี่ที่ดอยกิ่วลมที่เราแวะซื้อมาทุกคนว้าวมาก คือไม่เคยกินสตรอเบอรี่ที่หวานอร่อยแบบนี้ในไทยเลยนะคะ แบบ เจ๋งมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าสุกคาต้นทุกคนอร่อยมาก หวาน อร่อย ไปแนะนำห้องหน่อยครับ เรามานอนกันที่ไหน yomahotel อันนี้เราจองผ่าน Agoda มานะคะ ไปเร็วๆยุงเข้ายุงเข้า ยุงเข้าครับ เป็นเตียงเดี่ยวเนาะ แล้วก็จะเสริม เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ
ไม่ใช่หลานตอนไหน
นี่ แล้วก็หูยสวยมากเลย ห้องน้ำ นปัดบอกว่า เออว้าวครับ นปัดบอกห้องน้ำกว้างมาก กว้างจริงๆด้วย มีไดร์เป่าผม โอ้โห มีอันนี้คิดโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้เนาะ โหยหอมดูดีมากเลยอ่ะ ขมิ้นชันกับมะคำดีควายแน่เลย โอ้ยเจ๋งอ่ะ โหยคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยทุกคน ห้องนี้จองมาที่ราคา 1,500 บาทนะคะ จองมาตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว เป็นราคาพิเศษขอคืนไม่ได้นะ นี่โอ้ยมีบาสโลบให้ด้วย โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ ก็มีรองเท้า มีตู้เย็น
มีนายใช่ไหม
อันนี้กินไม่ได้นะ อันนี้เสียเงิน อันนี้คือไม่เสียเงินครับ ถอยหน่อยครับ เดี๋ยวเปิดดูดิฝั่งหนึ่งมีอะไร โอเค อ๋อก็เป็นชากาแฟอะไรอย่างเงี้ย ปิดประตู
อันนี้
อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกเขาล็อกเอาไว้ แล้วก็แบบ มีแบบโพลิซีต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
ขอนั่งดูหน่อย สั่งข้าวมากินอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ ได้แต่มันจะเหม็นแต่ว่า นี่แล้วก็แบบมีโต๊ะนั่งข้างหน้าแบบวิวสวยมาก
มีเกิดเรื่องนี้ให้กินข้าวมีด้วยด้วย
ใช่วิวสวยมาก ใช่ นี่ปิดประตู เดี๋ยวยุงเข้า ที่โรงแรม yomahotel เนี่ยนะคะ มีบริการรถรับส่งระหว่างถนนคนเดินกับโรงแรมด้วยนะคะ เป็นบริการที่ดีมากๆเลยค่ะ น้องเขาจะให้เป็นนามบัตรมาเนอะ แล้วก็เขาจะส่งหน้าโรงแรมแถวๆถนนคนเดินนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะกลับเมื่อไหร่ก็ให้โทรบอกเขาเนอะ รถก็คือจะมารับค่ะ สะดวกมากๆเลยทุกคนเป็น2แถว อะไรอ่ะ มัชเมลโล่ชุบช็อกโกแลตคิดน่าจะชอบไหม เออเดี๋ยวให้กินข้าวก่อนเนาะแล้วก็มาซื้อ อันนี้ก็ขาย เสื้อผ้า ขายที่คาดผม อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ปฐมหนึ่ง กาแฟเหรอ อันนี้พวงกุญแจ หรืออะไรอ่ะพวงกุญแจ เหมือนยังไม่ค่อยตั้งกันเลยทุกคน น่าจะประมาณสัก6 โมงนะคะ อันนี้เรามา5 โมงนิดๆ
กลัวกินขี้เจ๊กจะมาตี
เสื้อปายก็เยอะมาก เราจะหาอะโวคาโดปั่นน้ำ ร้านยังไม่ตั้งเลย น้ำผลไม้ปั่น กินข้าวปลุกงาดีกว่า ตำเองเลยป่ะเนี่ย
ครับตำเองเลยครับ
โอ้พี่เขาตำเอง
ตำเองขายเอง
<laughs>
ปกติทุกปีนี่คนเยอะนะ ปกติทุกปีนี่คนเยอะแต่ว่าปีนี้เงียบหน่อย
ใส่นมไหมคะ นิดนึง พอแล้วค่ะ นี่น้ำจิ้มมาแล้วเจ้า
แม่ก็กินไหมนะ
น้ำจิ้ม
ป้า มากินไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่กินเหรอ แม่บอกว่าไม่กินข้าวเอง
อันนี้เต้าเฟินทอดน้ำจิ้ม
ยายกินค่ะ
เรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวยูนานกัน แม่สั่งยำหมี่เหลือง
อันนี้คือ
เต้าเฟินทอดทำมาจากถั่วลันเตา
เต้าเฟินขอลองหน่อยนะ
เอาเลยจิ้มน้ำจิ้มเลยเนอะ
อร่อยนะ ทำไมมันอร่อยนะ
ยำหมี่เหลือง นี่กำลังทำก๋วยเตี๋ยว มาชิมกัน ยำหมี่เหลือง แซ่บแซ่บ ชิม พอแล้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวยูนนาน
อันไหน
อ๋อ ใส่น้ำมะพร้าวแล้วใช่ไหมคะอ๋อ โอเค โรยโรยค่ะ ลายอาหารเช้านะคะ เยอะอยู่นะทุกคนก็มีน้ำส้มน้ำฝรั่งน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีข้าวต้มด้วย ของโปรดยายสับปะรด มีสลัด เล็กๆอาหารโอเคนะเป็นวันธรรมดาเนอะ ก็เยอะอยู่นะ
มีเด็กสักที
เค้กกล้วยหอม
โอ้มีอันนี้ด้วย ขนมปังฝรั่งเศส
เอาไหมเอาไหมปิ้งอร่อยนะ
เอาท่อนนี้นะ
เออโฮลวีตใช่ปะได้เดี๋ยวหนูปิ้ง ใช่ อ๋อมันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งอุ้ยมีอินทผลัมด้วยนะ อินทผลัมแห้งแล้วก็มีมะเขือเทศแห้งด้วยแม่น่าจะชอบ
เหมียวหนาวเหรอเหมียวเหมียวเหมียว
ครอปรูปเส้นทางหฤโหด <laughs> มาให้ดูนะคะ ตอนที่ขึ้นเชียงใหม่มาจากเชียงใหม่แล้วมาปายไปบ้านรักไทยนะคะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องลงทางนี้นะคะ ก็คือจะลงจากปายแล้วก็ไปถึงเชียงใหม่นะคะ จะบอกว่าขาขึ้นนะก็คือกินยาแก้เมารถนะคะ ก็คิดว่าโอเค ขากลับคงไม่เป็นไรเนาะ ปรากฏว่าขาลงทุกคนรถมันเหวี่ยงมากกว่าที่เราคิดนะคะ ทำให้แบบมึนหัวมัวมึนไปเลยนะคะ ขนาดคีทนะก็ยังมึนเลยทุกคน เพราะว่าตอนลงเนี่ยมันเหวี่ยงมากไม่เหมือนตอนขึ้นนะคะ คีทบอกว่ารู้สึกเหมือนจะอ้วก แต่ว่าทริปนี้ไม่มีใครอ้วกนะคะ แค่เหมือนมึนหัวกันไป แล้วก็แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่ค่อยได้ถ่ายทางมานะคะทุกคน เพราะว่าแบบมองมือถือไปด้วยถ่ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันเวียนหัวมาก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คืนที่2นอนที่ปายก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคืนที่3และคืนที่4เราจะลงไปนอนที่เชียงใหม่กันนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ